เฮ้ มึงเล่าเก้ามั่งเออ เห็นว่า มันติดโควิดเนอะ ฮัลเลโอ้มึงอย่าเตียวแรงไปลาวอันแต่ว่ากูเล่าเก้ามาเห็นหายกันไปสามสี่วันแล้วเฮ้เนี่ยกูว่าต้องติดโควิดแน่นอน อืมต้องจัดอืม มึงเหี่ยวกล้องไปให้ปล่อยแต่กูมาปลอมไหม กูเชี่ยวกู อืมจัดเบอร์อย่างแรงโบกเร็วอย่าไปเที่ยวที่ยันที่ยัน เที่ยวอีตายจ้าเด้ยไอ้ โอ้กูมาปรำได้ไหม แต่ว่าคิดได้ดีเหมือนกันอืมเนาะ <laughs> ไม่กูไม่ใจจำนำนายเลยกูว่าต้องใจกูตามเล่เออว่าบ้านนั้นเป็นโควิดเออ เห็นรุ่นไปตั้งสามสี่วันแล้วไม่เห็นโลหน้าออกมาเลยเออก็ตามตาวันแล้วมึงก็ปักมาปันนู่นปันนี่เออ โอ้ เฮ้มานี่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  เราก้าวเราก้าวเราก้าวยัง ว่าบ้านหลังนั้นน่ะเป็นโควิด โอ้ไอ้ไปสามสี่วันเลยมึงอย่าก้าวไปแค่นะโอ้นั่นแหละไปเที่ยวโอโรเลยกับหมูใจจ้า โอ้ ใส่หมัวโอ้มันกูว่ากันจัดอืมไม่น่าสู่ได้ไปไอ้เหมือนเลย โอ้จัดเบอร์นี่จัดให้ได้เที่ยวโอโรนี่พอเห็นคนใจเลยลุกลิกลุกดิกลุกลิกลุกดิก ว่างพี่ไปเลยนะอืม <laughs> เอ้ย ลูกมึงตรวจเล่เร็วไอ้เชง มึงเอาที่ตรวจมาเล่เร็วเออ เออขึ้นกี่ขีดอ่ะ ช่องขีด แม่ไม่น่าไปเล่นไพ่เลย พอมึงอ่ะ มามาพูดแต่กูก็ไม่ตู้มึงก็อยู่แต่วงไฮโล กูไปเล่นเก่งเดี๋ยวใจใครคิดว่ามันนี่ติดแล้ว ถึงนี่เคยพาอะไรมาให้มั่งอ่ะ เพื่อนเป็นกันกูไม่ได้ให้เลยเลย นอนใกล้ โดนเลยดิ รถโรงพยาบาลมารับไหมป่าเลย ไอ้ลิ้นกระจ้าหมดแล้วจัดอืมไม่ได้ดอก มึงไม่ต้องแลกเลย กูไปเล่นแกงแป๊บเดียวเลย